คุณหยุดพูดได้เลย ประกงประกันอะไรกัน ไม่ทำทั้งนั้น ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ
<laughs> คุณคณิตทำหน้าแบบเนี้ยเสียดายละสิที่เมื่อกี้กระแทกหูใส่คนขายประกันไปนะ
เพราะที่ผ่านมาพี่ได้ภาษีคืนจากประกันที่พี่ซื้อมาเยอะเชียวล่ะแถมเดือนหน้าเนี้ยพี่ยังได้เงินคืนอีกก้อนด้วย
สรุปพี่ซื้อประกันทางโทรศัพท์เหรอครับ
นี่เธอ เอะอะโวยวายอะไรก็เหรอยะ
อ๋อ ก็คุณคณิตนะสิ โดนพวกขายประกันน่ะโทรมาขายของเมื่อกี้โวยวายจนคนขายประกันน่ะขี้หูกระเด็นไปหมดแล้วมั้ง
ขนาดนั้นเชีย แหม อีตาคนนี้ก็ไม่รู้อะไร พวกขายประกันน่ะ ฉันเคยเจออยู่คนหนึ่ง หล่อขั้นเทพเลยล่ะ
อะไรยะ มีด้วยเหรอ
อุ๊ย ไม่รู้อะไรอย่างเธออ่ะ คงไม่มีวันได้เจอเขาหรอกอย่ะ เขาอ่ะทำงานอยู่ที่แบงค์ใต้ตึกนี่เอง
อย่างงั้นก็ทำงานแบงค์นะสิไม่ใช่ขายประกันซะหน่อย
นี่ ไม่รู้จริงอ่ะอย่าพูดที่แบงก์อ่ะเขาก็มีขายประกันอย่ะ เดี๋ยวนี้ประกันน่ะเขาขายกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ได้มีเฉพาะตัวแทนเท่านั้นในยารัน ก็เพราะไม่รู้อะไรอย่างนี้นะสิ เลยอดของอร่อยอร่อยอย่างหนุ่มหล่อประกันขั้นเทพคนนั้น
ชิ
คุยอะไรกันจ๊ะสาว
อุ๊ย พี่ต้นค่ะ ช่วยซูซี่ด้วยค่ะนางเอมมี่รังแกซูซี่อีกแล้ว
แหม อะไรยะหล่อน เขาเรียกว่า educate อย่า ฉันจะช่วยเติมความรู้ให้กับสมองอันน้อยๆของหล่อนซะหน่อยนะ
ๆความรู้อะไรเหรอครับ
ก็ความรู้เรื่องประกันนะสิคะพี่ต้นขา เอมมี่แค่พยายาม educate ซูซี่ว่าประกันน่ะเขามีขายกันหลายช่องทาง ไม่ใช่เฉพาะตัวแทนเท่านั้นนะคะ มีทั้งการขายตรงเป็นแบบ direct marketing หรือจะเป็นการขายแบบ telesales ที่โทรมาขายผ่านทางโทรศัพท์ ที่คุณคณิตน่ะเพิ่งวีนแตกไปเมื่อตะกี้ หรือไม่ก็เป็นการขายผ่านทางธนาคารนะคะ ที่เราอ่ะสามารถหาซื้อได้แทบทุกธนาคารในประเทศไทยเลยล่ะค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ด้วยหรือยะ
นี่หล่อนเงียบไปเลย ฉันยังพูดไม่จบอย่า หรือแม้แต่ประกันกลุ่มที่บริษัทซื้อประกันสุขภาพให้กับพนักงานอย่างเราๆเนี่ย ก็มีให้เห็นอยู่ทั่วไปนะคะ
โอ้โห เอมมี่นี่รู้เยอะรู้จริงนะเนี่ย
ไม่ได้หรอกค่ะ เอมมี่ก็สนใจประกันเหมือนกัน เพราะเอมมี่ก็มองหาความมั่นคงให้กับชีวิต เหมือนเอมมี่มองหาพี่ต้นอยู่ทุกวันนี้ไงคะ
นี่เธอน้อยๆหน่อยนี่ยะ
อืมทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อกำลังหาข้อมูลนะคะ
อืมเหรอครับผมเชี่ยวชาญในการหาข้อมูลนะครับให้ผมช่วยไหมครับ
อืมเอาจริงเหรอคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับผม For you I can do anything.
อ่าค่ะพอดีพี่คณิตนะคะเขาให้เนเน่มาหาข้อมูลเกี่ยวกับ ประกันชีวิตนะคะ
What's that again? ประกันชีวิต
ประกันชีวิตนะคะ
อืม
ประกันชีวิตก็คือประกันชีวิตจะอธิบายยังไงดี เออ จะมาช่วยจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
อ้าวแพทอยู่นี่เอง คุณมาพยายามสอนงานเนเน่เขาอีกเหรอ
ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะครับ
ว่าแต่เนเน่ทำไมทำหน้าเหมือนงานเข้าอย่างนั้นล่ะ
คือผมจะมาช่วยเนเน่ทำ research ข้อมูลเกี่ยวกับประกันชีวิต But somebody please help me. What is ประกันชีวิต
ใจเย็นแพทว่าแต่เนเน่จะหาข้อมูลประกันไปให้ใครเหรอ
อ๋อก็พี่คณิตนะคะเขาให้เนเน่มาหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกประกันนะคะที่พี่เขาคุยกับพี่ดาวเรื่องพวกลดหย่อนภาษีหรือว่าเป็นเงินได้อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เอง พี่ก็ได้ยินซูซี่กับเอมมี่ก็คุยกันเรื่องประกันชีวิตเมื่อวานนะ
อืม
เอะแล้วหาไปถึงไหนแล้วล่ะ
ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ
โธ่ยังไม่มีใครบอกผมเลย What's ประกันชีวิต
พี่ต้นค่ะ มายืนอยู่นี่นี่เอง เอมมี่ซื้อขนมอร่อยๆมาฝาก พอดีเอมมี่ไปทัวร์ที่สิงคโปร์มา ก็เลยซื้อลอดช่องมาฝากพี่ต้นนะคะ
ลอดช่องสิงคโปร์ from Singapore
Yeah.
พอดีเลยเอมี่ เนเน่เขากำลังหาข้อมูลประกันชีวิต พอจะช่วยพี่หน่อยได้ไหม
Can do คุณแพทริกเนเน่จ๊ะ ประกันชีวิตหรือ Life Insurance เนี่ย ก็คือการทำข้อตกลงให้ความคุ้มครอง ระหว่างบริษัทประกันชีวิตกับลูกค้า โดยมีข้อกำหนดอะไรสักอย่าง เช่น หากผู้เอาประกันเกิดเดสมอลเล่ขึ้นมาเนี่ย บริษัทก็สัญญาว่าจะจ่ายเงินให้เท่านั้นเท่านี้แทน โดยที่คนคนนั้นเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันให้กับบริษัทนะจ๊ะ
อืม
โอ้ it's life insurance. I know that. มันคือประกันชีวิตเองเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะคุณแพทริก แล้วประกันชีวิตเนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างหลายประเภท ไปถามคุณคณิตดีๆนะจ๊ะ ว่าเขาต้องการข้อมูลประกันแบบไหน จะได้ไม่เสียเวลามาทำใหม่
ก็นั่นน่ะสิคะเดี๋ยวหาไปไม่ถูกใจก็โดนดุอีก
โอ้ยคุยเรื่องอะไรกันอยู่คะ
แหม มาตอนจบเนี่ยยะหล่อน ไม่ทันการเติมเต็มสมองรอบนี้แล้วยะ
เอมมี่จ๊ะสมองของฉันน่ะเต็มไปด้วยสาระและคอลลาเจนอย่าง
เกินไปยะ อุ๊ยลืมไปพี่ต้นขาเราไปลอดช่องเอ้ยไปทานลอดช่องกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะไม่อร่อยซะเปล่าๆไปค่ะ ไปกันเถอะค่ะ
อุ้ย รอฉันก่อนจะไปลอดช่องด้วยรอฉันด้วย